ทำอย่างไรให้ทุเรียนใบใหญ่ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะพามาชมใบทุเรียนนะครับอ่าอันดับแรกก็มาดูใบทุเรียนผมก่อนนะครับ อ่าดูใบทุเรียนนะครับ ดูนะครับ ดูความยาวนะนี่เทียบกับฝ่ามือนะครับ ดูนะครับ ใบนะครับ นี่สามนิ้วนะครับสามนิ้วนะครับ ดูครับความยาวนะครับ ดูไม่ไม่ได้ว่ากิ่งเดียวนะครับ ดูนะครับ สามนิ้วนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นคือใบของผมจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ทั้งทั้งแปลงนะไม่ใช่ว่าเฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ทั้งแปลง อ่านี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ ทุกกิ่งนะครับ ทุกกิ่งนะครับ ใบใหญ่หมดนะครับ ดูนะครับ ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่นะครับ สังเกตได้นะครับ ใบเก่าเขาจะเล็กนะครับ นี่ใบใหม่ใหญ่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ใบใหญ่หมดครับ กิ่งนี่ กิ่งนี่แทบจะถึงดินเลยนะครับ เพราะใบมัน <laughs> ใบมันใหญ่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับสามนิ้วนะครับ ดูความยาวครับ ดูนะครับ ใบใหญ่ครับ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ อ่า นี่ต้นนี้ ต้นนี้มันยังเป็นใบเพสลาดนะ ยังไม่ไม่ถึงกับแก่นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนู้น มา ดูครับ นี่ครับ ดูใบครับ สามนิ้วครับ อันนี้เป็นทุเรียนยังไม่อาอายุ ผมปลูกช่วงเดือนสามอันนี้เดือนเก้านะครับหกเดือน อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูครับ ดูแต่ละใบครับ ดูนะครับ อ่า เป็นแบบนี้หมดทุกกิ่งนะครับ ดูครับ ดูครับ ดูดูใบครับ ใบใหญ่นะครับสามนิ้วนะครับ อ่ะ ก็ เมื่อดูใบกันแล้วนะครับ นี่ <coughs> ด้านนี้ก็มีนะครับ เห็นไหมครับ ใบใหญ่ๆนะครับ ใบใหญ่ๆนะอ่ะ ก็ จากที่เห็นนะครับ ต้นทุเรียนของผมแล้วนะครับใบมันใหญ่นะครับ ก็ทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรให้ใบมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปพูดถึงต้นนู้นนะครับ ก็ มันอยู่ที่การดูแลนะครับ อยู่ที่การดูแลของเรานะครับ ถ้า อยากได้แบบรวดเร็วนะ แนะนำเลยนะครับ อาหารทางใบครับ ใช้อาหารทางใบนะครับรับรองนะครับใบใหญ่แน่นอนนะครับแล้วก็จะเจอแบบจะเป็นแบบของผมนะครับเห็นไหมครับเนื่องจากว่า อาหารทางใบนะครับ ให้ใบเขาจะใหญ่นะครับอ่าอย่างนี้นะครับใบใหญ่นะครับกิ่งเขาก็จะยาวนะครับ เพราะว่าเขาได้รับ ปริมาณอาหารคือเขาได้กินเยอะนั่นเองนะครับคือถ้าเราให้ทางดินเนี่ยมันก็ต้อง อ่าใช้เวลาใช่ไหมครับใช้เวลาแล้วก็การสูญเสียเนี่ยมันค่อนข้างเยอะกว่านะครับอย่างของในแปลงของผมเนี่ยคือดินร่วนปนทรายนะ ดินมันระบายน้ำได้ดีนะครับ พอระบายน้ำได้ดีเนี่ยน้ำมันก็จะเอาแร่ธาตุในดินเนี่ยไปด้วยนะครับอย่างของผมยกโคกไปอย่างนี้นะครับพอผมใส่ปุ๋ยนะครับถ้าฝนตกลงมาเนี่ยปุ๋ย ลงด้านล่างหมดครับลงไปข้างใต้โคกหมดนะครับ การ ที่จะ บำรุงต้นทุเรียนนะครับ ทางที่ดีที่สุดนะครับสำหรับดินร่วนปนทรายนะ ก็คือให้อาหารทางใบนะครับอันนี้เนี่ยคือ มีนักวิชาการเขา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 วิจัยมาเลยนะครับสำหรับ ดินร่วนปนทรายนะไม่ว่าจะเป็นปลูก พืชพันธุ์ชนิดไหนก็ตามนะครับเนะ นักวิชาการเขาแนะนำก็คือเน้นให้อาหารทางใบนะครับเพราะว่า อาหารทางดินเนี่ยอย่างที่บอกนะครับดินร่วนปนทรายเขาไม่ค่อย เก็บ อาหารนะครับเก็บแร่ธาตุนะครับเขาจะไปกับน้ำซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น เน้นให้อาหารทางใบนะครับ ส่วนอาหารทางใบที่ผมใช้อยู่นะครับ อ่า ก็จะมีปุ๋ยนะครับปุ๋ยทางใบนะครับ ก็คือเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะ ที่ผมใช้อยู่เป็นสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่นะครับสูตรสิบสี่เสมอสิบสี่นะครับปุ๋ยเป็นปุ๋ยน้ำนะครับผสมน้ำฉีดทางใบไปนะครับ แล้วก็มี อะมิโน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนนะครับซึ่งเป็นสาหร่ายทะเลนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวก แร่ธาตุเสริมนะครับอย่างแมกนีเซียมนะครับสังกะสีนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับและผมก็จะมีพวกแร่ธาตุรวมอีกนะครับซึ่งแร่ธาตุรวมเนี่ยมันก็จะช่วย เรื่องอ การต้านทาน สภาวะอุณหภูมิด้วยนะครับคือคือปรับตัวครับการปรับตัวให้เข้ากับ อุณหสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นตัวนั้นช่วยด้วยนะอ่านี่นะครับคือหลักๆที่ผมใช้นะครับทีนี้มาเจาะในแต่ละตัวนะครับ ก็คือ อาหารทางใบเนี่ย บางบางดินบางที่นะครับอย่างที่ผมพูดนะครับคือดินบาง ชนิดเนี่ยไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับ จากที่นักวิชาการเขาวิจัยเรื่องดินมานะคือ อันอันนี้เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยคือต้องไปหาเรื่องวิเรื่องการวิจัยเรื่องดินนะครับเรื่องการวิจัยของดินนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ การวิจัยของต้นทุเรียนเลยนะอันนี้เป็นการวิจัยการวิเคราะห์ดินนะครับคือดินร่วนปนทรายเนี่ยนักวิชาการเขาแนะนำเลยว่าเน้นให้เป็นอาหารทางใบเป็นหลักนะครับเพราะว่า อาหารทางดินเขาไม่ค่อยได้รับ ผลประโยชน์เยอะนั่นเองนะครับ อา อาหารทางใบนะครับปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยน้ำก็ก็ใช้ได้นะครับอย่างที่ผมเลือกใช้เนี่ยคือผมใช้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับบางท่านอาจจะใช้ปุ๋ยเกล็ดไปละลายน้ำก็ได้นะไม่ผิดนะครับแต่ผมอะผมใช้ปุ๋ยน้ำนะครับคือมันผสมน้ำง่ายอะก็คือ ตวงออกมาแล้วก็เทในถังผสมเราคนๆใช้ได้เลยนะครับมันง่ายนะครับเป็นปุ๋ยน้ำนะอ่าสูตรที่ผมใช้ก็คือสูตรสิบสี่นะครับ ปุ๋ยนะครับทุกอย่างนะที่ผมใช้อยู่เนี่ยผม สั่งมาจากทางภาคใต้นะผมบอกเลยนะครับก็คือผมให้เพื่อนผมที่เป็นเจ้าของสวนที่ภาคใต้เนี่ยเขาซื้อมาให้นะครับซึ่งทางนู้นเนี่ยเขามีการปลูกทุเรียนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีร้านเคมีภัณฑ์ที่เกี่ยวกับทุเรียนอ่ะเยอะกว่าทาง โซนภาคอีสานที่ผมอยู่นะครับในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยแทบจะหาซื้อยากเลยนะครับหาซื้อยากเลยนะครับ ถ้าต้องการซื้อก็อาจจะต้องสั่งนะครับอย่างที่ผมเคยไปคุยกับ ร้าน เคมีภัณฑ์ร้านหนึ่งนะครับเขาบอกว่ามันไม่มีขายหรอกครับต้องพี่ต้องสั่งนะครับก็คือ แนะนำนะครับดินร่วนปนทรายนะครับให้อาหารทางใบนะครับอ่า ปุ๋ย ทำไมผมผมใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับในการให้อาหารทางใบเพราะว่า นักวิชาการนะครับเขาแนะนำมาอีกแล้วนะครับว่า ปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยมันจะช่วยให้ขยายใบนะขยายใบให้มันใหญ่นะครับให้มัน ยาวให้มันหนานะครับซึ่ง เอามาใช้แล้วมันก็ได้ผลนะครับมาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ผมก็จะใช้พวก อย่างอื่นเนี่ยที่ผมพูดไปเนี่ยผมก็ใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับอย่างพวกสาหร่ายนะครับ สาหร่ายทะเลพวก แมกนีเซียมพวกธาตุอาหารเสริมอย่างอื่นนะครับผมก็ใช้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าปุ๋ยน้ำเนี่ย เนื่องจากว่าผมไปศึกษาเรื่องเรื่องดินมานะครับ ไปศึกษาเรื่องผลการวิจัยเรื่องดินมานะครับแล้วเขาแนะนำมาแบบนี้นะครับผมก็เลยจะ ทดลองนะครับก็คือให้เพื่อนผมซื้อปุ๋ยน้ำมานะครับแล้วก็มาลองใช้ดูนะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้ใบใหญ่ๆใบหนาๆเหมือนผมนะครับ อ่าทดลองดูได้นะครับทดลองดูได้นะครับไม่ ถามว่ามันใช้ งบประมาณเยอะไหมไม่เยอะเลยครับปุ๋ยน้ำขวดหนึ่งนะครับ ขวดละหนึ่งลิตรเนี่ยโอ้โหผสมน้ำได้เป็น สองพัน ลิตรนะครับเยอะมากนะครับผมเนี่ยผมใช้ แค่ ครึ่งหนึ่งปริมาณครึ่งหนึ่งของ ที่ข้างขวดเขาแนะนำเองนะ ขวดเขารู้สึกว่าจะเป็น ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ แต่ผมใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับ ผมใช้แค่ สิบ ซีซีต่อน้ำ อ่า ยี่สิบ ลิตรนะครับ โอ้โห เห็นเห็นผลชัดเจนครับ ทันตาครับ อ่า ฉีด ผมฉีดไปไม่กี่รอบนะครับ ผมฉีดไปไม่กี่รอบเองคือ ฉีดให้เขาช่วงที่เขาแตก ยอดอ่อนๆนะครับ เขาแตกยอดอ่อนๆออกมา เขากำลังแทงที่เป็นพวก อ่า เนี่ย เป็นปี เป็นปีอย่างนี้นะครับ เป็นหางปลาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นหางปลาอย่างเงี้ย ก็ฉีดเข้าไปเลยนะครับ ฉีด เจ็ดถึงสิบวันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ แล้ว ลองติดตามผลดูครับ แล้วท่านจะติดใจนะ คือ ทุเรียนนะครับ การสะสมอาหารเขาเนี่ย เขาจะอยู่ที่ใบด้วยนะ ถ้าใบเขาสะสมอาหารได้ดีนะครับ เราให้อาหารเขาเพียงพอนะครับ ต้นเขาก็เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ต้นเขาเจริญเติบโตได้เร็ว อย่างที่ผมบอกนะ คือบางบางพื้นที่บางแปลงดินบางชนิดเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นเขามีธาตุอาหารครบอยู่แล้วนะครับ ใบเขาก็จะใหญ่เองโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในแปลงผมเนี่ยถ้าสังเกตดูได้นะครับ ใบกี่ชุดกี่ชุดก็เล็กนะครับ เห็นไหม คือ ใบกี่ชุดกี่ชุดที่ได้มามันจะเล็กหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องหาวิธีนะครับ เพิ่มปริมาณการสะสมอาหารให้เขานะ คือ ก็ต้องทดลองไปนะครับ ทดลองจนกว่าจะได้ผลที่เราพึงพอใจนะ คืออย่างนี้เนี่ย ก็พึงพอใจได้แล้วนะครับ คิดว่ามันคงจะใหญ่มากแล้วนะครับอ่ามันคงจะใหญ่มากแล้วนะครับ นี่นะครับสามนิ้วนะครับ มันคงจะใหญ่มากแล้วนะครับ ก็คิดว่าพึงพอใจแล้วนะครับ ในกับกับเงินที่เราเสียไปนะ ซึ่ง ปุ๋ยปุ๋ยน้ำเนี่ยไม่ได้แพงมากนะครับ ขวดหนึ่งก็สามสี่ร้อยบาทนะครับ มันไม่ได้แพงเลยนะครับ มันไม่ได้แพงเลย แล้วก็เขาได้ได้รับ เต็มที่ด้วยนะ เขาได้กินแบบเต็มที่อ่ะ มันสูญเสียน้อยนะครับ มันสูญเสียน้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านใดนะครับ ประสบปัญหาเรื่องการสะสมอาหารของต้นทุเรียนนะครับ ใบเล็กๆ ใบไม่ใหญ่ อยากได้ใบใหญ่ๆ ใบหนาๆ ใบเขียวๆนะครับ ทดลองดูได้ครับ ถ้า อยากทดลองก็ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็สอบถามทางผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำช่องทางในการซื้อถ้าอยากได้แบบผมเนี่ย ซื้อที่ไหนนะครับ ก็ อ่าครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ